สบายดีเด้อพี่น้องข่อยกำลังสิไปย่างรอบเบิ่งหมู่บ้านของเจ้าของเองข่อยก็บ่ได้บ่ได้มาบ่อยอย่างนี้นะข่อยก็บ่ได้เห็นหมู่บ้านตัวเองว่ามันเปลี่ยนแปลงหยังไปแน่เนาะไปไปเบิ่งกันว่าสิเป็นจังใดอีแม่อีแม่ขี่รถมาถาไปโลดแม่เจ้านะก็สิประมาณนี้แหละ ทางทางเข้าบ้านก็เป็นคอนกรีตนี่แหละ เขาเฮ็ดคอนกรีตคล้ายๆบ้านลิซซี่นั่นแหละ ไปแม่
เอาก็ค่อยขี่ไหลไป เอาขึ้นสิค่อย่ขี่
บ ข้อยสิย่างไป เจ้าก็ไปโลด
โอ้ เพื่อสิฮอด
ฮอดหยังเนี่ยมันบ่ได้ไกลแล้วเจ้าสิเฝ้าอยู่เฮือนไผแล้วเจ้าสิเฝ้าอยู่เฮือนไผแล้วก็ไปเลยล่ะข้อยสิย่าง <laughs> ไปก่อนโลดเจ้านะนี่แหละ บ้านข่อยหมู่บ้านอยู่บ้านข่อยก็เป็นหมู่บ้านใหญ่อยู่ในเจ็ดประมาณเจ็ดร้อยหลังคาเฮือนนี่แหละพี่น้องเจ็ดร้อยหลังคาเฮือนบอไปโลดเจ้าแม่เจ้าขี่ลงไปโลดพูนไปถ่าเขาอยู่ข้างหน้าก็ได้ได้อข้อยย่างไป
มันกลายกดละ
โอ้ยสิเป็นอย่างไปโลดอ่ะอยากให้เขาขี่รถนำไงเพิ่นเพิ่นขี่รถอยากให้เขาขี่รถนำเขาบ่ขี่เฮาว่าเฮาสิย่างเพิ่นว่าใกล้เด้อลูกเพิ่นว่าทางนี้ก็มีแต่เฮือนพี่น้องนี่แหละมีแต่เฮือนพี่น้องข่อยเบิดแถวนี้นี่ก็กำลังสิกลับขึ้นเมื่อนะเฮาสิกลับขึ้นเมื่อทางนี้ <laughs> เฮามาเฮามาทางพูนเฮามาเฮามาทางพูนอ่าเฮาสิกลับเมื่อเฮาสิกลับเมื่อทางนี้แม่เราขี่รถเราเราเราย่างนำบ่ไหวเราเมื่อยแล้ว <laughs> ก็เลยเราขี่รถข้อยก็ย่างเอาหมู่บ้านของข่อยบ้านก็ที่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 กันเด้อ ทางอยู่ในหมู่บ้านทาง เอ่อเขตแถวในหมู่บ้านแบบรอบรอบบ้านคือเขาเสียดคอนกรีตเบิดเนาะแต่บ้านแต่หน้าบ้านบ่าวลีโอเขายังเฮ็ดบ่ฮอดแบบงบยังบ่พอคือกันนั่นน่ะ ก็เลยยังบ่ยังบ่ทันได้ทางคอนกรีตลุ้นอยู่ว่าปีใดสิได้อีก ส่วนบ้านหลังนี่ก็คือหมู่ที่เคยเฮียนนำกันเนาะ หมู่ที่เคยเฮียนนำกันในบ้านเขา บ้านหลังใหญ่อยู่ไดพี่น้อง หมู่ที่เคยเฮียนนำกัน แล้วก็เคยไปสมัยแต่ก่อนไปไปกรุงเทพเฮ็ดงานนำกัน <laughs> รู้จักกัน ตรงนี้เป็น อย่างนี้เนาะ อันนี้ก็เฮือนหมู่อันนี้ก็เฮือนหมู่ไป อ๋อ เปลี่ยนแปลงไปหลายอีหลีนักเรียนกำลังเลิกเรียนเนาะ มีคนแนมหลายอยู่ <laughs> แต่บ่ได้ถ่ายให้เบิ่งเด้อ มีคนแนมข่อยหลายอยู่ ว่ามันเฮ็ดหยังมันมันคือเว้าผู้เดียวเขาว่า อันนี้ก็คือ เพื่อนเอ่อ เพื่อนแม่เสี่ยวนะ เพื่อนหมู่ของแม่ข่อย อืม บ้านข่อย เปลี่ยนแปลงไปหลายอีหลีข่อยจนตกใจได้มาบางเทื่อ แต่ก่อนยังบ่ทันละแบบ อาจสิยังแบบมันก็เจริญนะแต่มันก็ยังสิบ่ทันละเจริญส่ำประมาณส่ำนี้
มาได้สามวันเลย มึงอัน อะไรแม่อยากเห็นบ้า ยังไงขอใบหวานชนหน่อยเด้อ
<laughs> ขอให้ว่า ทางนี้ ทางนี้ก็เป็นอีกทางหนึ่งที่เมื่อที่เขามาทางบ้านเขาเนาะมันจะทะลุเมืองวาปี ทางเขาบ้านข่อยหลายหลายทางไหน มีทางคอนกรีตกับทางแบบลูกรังแบบนี้แหละ โอ้ยฮ้อนฮ้อนข่อยย่างเหือแตกเหือแตน โอ้ยฮ้อนฮ้อน อ๋อเพื่อน
ไปเฮ็ดบ้านเลย
เพื่อนคนรวย เพื่อนคนรวยด้วยนี่พี่น้อง หลังใหญ่ๆตาหมวด เออไปโลด โอ้ยฮ้อนฮ้อน ฮอดเทือนเลยเด้อ โอ้ยเมื่อยกลับมาฮอดเทือนแล้ว เมื่อยแห้งให้ลีย่างรอบบ้าน อีแม่ขี่รถผู้เดียวยางยางเข้ายางผู้เดียว เมื่อยกลับเปลี่ยนแปลงไปหลายหลายสิ่งหลายอย่างเลยก็เปลี่ยนแปลงไปเนาะกะ แต่ก่อนก็บ่ได้เป็นแบบนี้แต่ก่อนก็ยังสิแบบ ยังแบบ แบบลุกลั่งก็เนี่ยเนาะคันสิออกก็ได้นะ แล้วก็ วัด วัดก็แต่ก่อนก็ยังบ่ทันละแบบบ่ทันละเฮ็ดแบบดีแบบนี้นะ แต่พอมาทุกวันนี้เนาะ เขาก็แบบ ตามยุคตามยุคตามสมัยเนาะกับแบบ เปลี่ยนแปลงไปหลายกับแต่ละอย่างแต่ละสิ่งแต่ละอย่างกับแบบ ดูดีขึ้นแบบเจริญขึ้นจังซี้นะข้อยก็มามาแต่ข้อยก็บ่ได้รอบบ้านนะนะส่วนมากมากอะนานๆมาทีก็ บ่ได้ค่อยไปไสมีแต่ขี่รถแบบเข้าในเมืองจังซี้บ่ค่อยสิแบบได้ย่างแบบบ้านตัวเองหยังบ่ได้ย่างแบบเบิ่งแบบบรรยากาศบ้านตัวเองหมู่บ้านของแบบตัวเองจังซี้นะ อีแบกะ กำลังสินึ่งข้าว อาสอีนั่น สิกลับเมือมื้ออื่นก็ใจหายอยู่เด้ ใจหายอยู่วิวๆอยู่ ก็คิดฮอดแม่เป็นห่วงแม่อยู่ แต่ก็ เฮาก็จำเป็นต้องแบบไปหั้นเนาะ ก็
เออคำมะละครับ
สิมายามบ่อยๆเด้อแม่ได้ยินบ่
ฮะ
สิมายามบ่อยๆ
ห่วยมาแล้วเฮ้ย ยามแม่
เจ้าคิดฮอดก็บ่ค่อยสิไปล่ะแม่
ขึ้นหอดแล้วเฮ้ยลูกไปจะบอกขึ้นหอด ฮอดแท้คิดฮอดลูกคิดฮอดไผ
<laughs> เพิ่นบอกว่าข่อยมาเพิ่นบอกว่าข่อยมาเพิ่นกินข้าวแซ่บแซ่บเพิ่นว่าเพิ่นอยู่ผู้เดียวเพิ่นกินข้าวบ่แซ่บกินก็ได้น้อยเดียวเพิ่นว่าพอลูกมากินข้าวแซ่บเพิ่นว่า <laughs> เพราะอะไรแม่ข่อยก็มายามจะสามสี่วันแหละ เออ กะ สิมาหาใหม่ แม่ข่อยมักปลูกต้นไม้ใดมักปลูกต้นไม้มักปลูก อีนั่นดอกไม้ใดอันนี้ งัวมันก็ แต่เอ่อกลางคืนงัวมันลักเขาแบบมันลักมากินอันนี้ก็คือต้นดากกวักเรา อ่ะ แม่ข่อยแบบ แม่ข่อยเรา เราเป็นคนสะอาด แม่ข่อยค่อนข้างที่จะเป็นคนสะอาด แบบว่าเราแบบเคินหยังแบบ สะอาดสะอ้างอะแบบอืมขยงขยะนี่ผม <laughs> บ่ค่อยสิมีปานใดในบ้าน บ้านเพิ่นเพิ่นปัดกวาดเสร็จถูแล้วเพิ่นตื่นมายามมื้อเช้ากะ ถ้าข้อยอยู่ข้อยก็ซอยอยู่ ก็เก็บก็กวาด บ้านก็เลยสิแบบ สิค่อนข้างแบบว่า บ่ค่อยสิมีแบบ ขยะปานใดหั้นนะ โอ้ยมื้ออื่นก็เดินทางแล้วเนาะ พรุ่งนี้ก็เดินทางแล้วเดินทางไปหาใครเดินทางไปหาเมียเดินทางไปหาลิซี่ สุดท้ายแล้วก็เนาะ ฝากอย่าลืมกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับกดติดตามเพื่อเป็นกำลังแรงใจให้ด้วยนะครับครับไปแล้วครับสวัสดีครับ